เอาละครับนำทั้งสองทีมครับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล 7 คนครับ ฟุตบอล Festival League VIP30+ ซีซั่นที่ 5 In IQ Soccer Pro ครับ เปิดหัวคู่แรกในวันนี้ครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมเพื่อนไทเกอร์พบลูกช้าง เริ่มต้นเกมมาแล้วครับแม่จังหวะนี้ยังไม่ได้ครับ
เฮ้ย
มายังมาโอ้ย
เฮ้ย
เอกสิทธิ์ครับ จัดขวามาลูกนี้ไม่ได้ครับชลวีบอลไปที่ผู้พันแกร่ง ทุ่มยาวมาแบบนี้แล้วก็จะโดนลงโทษไปใหญ่ เอาละครับเฮ้ยแล้วก็ไม่ ได้ครับ พิรวิทย์ทำให้แล้วมาที่พันเอกลูกช้างมาแล้วใส่ขวาลูกนี้แบบติดไอทิศ ไหนล่ะทีมใหม่ด้วยมายังอ้นเห็นไหมมาประตูแบกมาหรือยัง
ฟ้ารุ่งฟ้ารุ่ง ฟ้ามาแล้ว
เรียบร้อยครับโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหพลิกโลกครับ ประตูแรกของทัวร์นาเมนต์นี้ครับเป็นของลูกช้าง นี่แหละมึงคอยดูนะต่อไป มาไม่ถึง10เอาละครับโอ้โหประตูแรกของการแข่งขันเป็นบอลทางบ้านครับเพื่อนไทเกอร์โดนนำแล้วเอาละครับพลิกแล้วพลิกแล้วหลุดมาไม่ดูเหลืองหลุดแล้วกัปตันทีมยิงขวาลูกนี้โอ้ยยัง หลอกโควิด ชีวิต ไปมาที่ชลวีใส่ไปเลี้ยว
เฮ้ย
ยังครับยังไม่มาครับรัสเซียยูเครน ยังไงวะ เอกสิทธิ์ให้มาอาครับเรื่องเวลาไปแล้วครับเรื่องเวลามาที่กัปตันมาที่เรื่องนะ3-2 3-2 3-2เป็นยิงแล้วแล้วก็เรียบร้อยไม่ได้ครับโอ้ยบัก ให้มา บางสัปดาห์เราก็จะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งของสนาม ดูกันสภาพกันเอาละครับโดนอัดอีกแล้วครับดูความคล่องตัวของผู้เล่นลูกช้างโอ้ยลูกนี้ทิศ สุดยอดเลย นัดในครับช่วยทีมไว้ได้ครับลูกนี้อุ้ยเอาละครับชลวีมาแล้วมาได้โอ้ยเซฟไว้กันยอดเยี่ยมให้ด้วยนะครับ
โอ้13 นาทีแล้ว
พิจารณาจาก3สิ่งนะ ชุดการแข่งขันความพร้อมต่างๆนะครับการรักษาเวลาที่5แล้วครับพี่น้องครับ เชื่อไหมครับว่า1 ถึง 4ครับซีซั่น1เอกสิทธิ์จะพลิกได้ไหมเอาละครับสานีต้อนเอกสิทธิ์ได้มาลูกนี้แล้วก็อยากอีกหนึ่งตัวหนึ่งกระบอกครับปานศักดิ์
เอาเลยปัน เอาเว้ย ยิงไกลได้
แล้วก็นี่ครับสายแหวกครับพัดเพชรสุริยานี่อยู่ที่ลูกช้าง ติดทางด้านธีรวิทย์วรโชติมาแล้วสตาร์เลย
เออ
พี่สันติบอกเพื่อนโจ้เตะคู่ไหนครับเพื่อนโจ้ไม่มีครับรายการนี้ครับพี่สันติครับจากทางบ้าน
เฮ้ย
เอ้ย แล้วก็ลูกช้างครับออกนำเพื่อนไทเกอร์ครับ1-0ครับท่านฟังไม่ผิดนะครับ แม่วันนี้ขาดนักเตะคนสำคัญอย่าง Sun Watcharin ไปครับ สุดยอดเลยนะครับ เอาละครับจนกวีใส่ซ้ายไม่ได้ นึกว่ามันหันไปหาลำโพงแล้วทำรุ่นพี่เขาไม่ได้ยิน ครับอาจารย์เอกพัฒนยาออกมา พี่รุ้ตรงครับพี่รุ้นี่บอล เอาละครับลูกนี้ชนวีพลิกเข้าซ้ายโดนกันไกลลาดไกลลาดเซะเซะแล้วเปิดมาลูกนี้โอ้ยปัดไม่ได้ครับ คู่ต่อไปครับ มัมออโต้แม็กกับหน้าสูงใช่ไหมครับที่สายได้เลย อ๋อลานขายปอบ่ สนามบอลครับไม่ใช่ลานมันลานขายปอ ทางบ้านบอกชัดแจ๋วครับภาพและเสียงขอบคุณไอ้โป้ ครับ
ทางบ้านบอกชัดแจ๋วครับภาพและเสียง
ครับขวา RPG เดี๋ยวฮักเผือกครับชนวีผู้ชายที่กำลังมีความรักอยู่ตอนนี้ อย่างที่เห็นที่พวกเราเห็น
น้องเขาเขินแล้วเนี่ยบิดแล้วเนี่ย
ชื่อน้องลูกเกดนะครับติดต่อได้ครับว่า
ติดต่อที่อะไร
ไม่ใช่ติดต่อให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ทีมนี้ชอบโชว์รวยจริงๆ อุ้ยนำทีมโดยเจ้า ปานศักดิ์ปักไหลครับโอ้โห จะพลิกได้ไหมเอาโดนขโมยโดนขโมยแล้วมาแล้ว สายสโลไหลมาถึงแล้วครับเจษฎาแล้วโดนแต่ได้ไปแล้วครับโอ้เรือธนาเรือธนาจีซ้ายโดนติดอุ้ย
พี่ท็อปไอ้ปานคุมตัวนั้น
ว้าวครับอุ้ยคุณวัชรินทร์อุ้ยอย่าตะโกนมากแล้วเจ็บคอ
คนหายนี่เขาหายยังไง
แม่ไม่ใช่เข่าปากนี่เอาว่าจะพูด ดูการทุ่ม
ปานตัวสูงอ่ะปาน
ไก่ลาดดูสุรเปียบ่อยแล้วก็บอกแล้วนี่อุ้ยไม่ได้ วันนี้ได้กินปลาหมึกแล้ว ดูครับ
นากามูระเว้ยเสื้อมัน
ยัดไฟอีกแล้วโอ้โหไหลเช่าวิสนามนี่ไหลช่วยพอไปดูก่อนของปลอม
ส่งอาลูกทุ่ง
เอายังไงติดรัตใน
นอนนอน
รัตในเอาละครับยาวแล้วครับเจษไซสโลไลเจษฎามีทุกอย่างยกเว้นความแข็งแรง เอ้ยไอ้ทิศเลยไม่ใช่ได้เลยนะครับแม่ผู้สนับสนุนหลักลงแก๊สบ้านบึง บ้านสวนภูริน ทีมนี้อุ้ยช่างตัวกันไปโอ้โหสนับสนุนครับ
โอ้ช่างตัว
ช่างตัวนะครับฝากด้วยนะครับไปยังว่าง
ทั้งตัวนะครับฝากด้วยนะครับไป
ว่าง เอกสิทธิ์สายดิจิตอลจึ๊ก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  ตัวเอ้ยเอากลับสู่เกมเอกสิทธิ์ยังไงลองมาจากนี้ผู้สิทธิ์ได้เป็นลูกแฮนด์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  คุยกันแล้วครับดูครับโชโดวี
มีทั้งเดอะฮักอากามูระโกเบโอ้โห
โอ้ยคู่ต่อไปเห็นแค่ความพร้อมก็รู้แล้วว่าใครพร้อมกว่า
แค่ความพร้อมก็รู้แล้วว่าใครพร้อมกว่า
เล่นกล้องเลยเล่นกล้องหน่อย เฮ้ย กลุ่มครับเพราะว่าน้อยใจครับ เพื่อนไม่ให้ลงในนัดนี้ ปาสักมาแล้วครับโอ้โหดูครับปาสักเคาะมาที่สริคันไปเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ ปาสักเคาะมาที่สริคัน เข้าไปแล้วครับโอ้โหศักดิ์ชัยครับยิงลูกนี้พร้อมกับการสนับสนุนรายการอีก 3,000 บาทในวันต่อไป แล้วไปกิน เอกสิทธิ์มาแล้ว ยังไงผู้สินเห็นเป็นลูกฝา
นั่งแหละจะได้รู้ว่าเป็นของเรา
ไม่ต้องนั่งให้มันเดินไปไหนก็ให้แบกไปด้วย ติดเรือสิริคานไปได้โดนตัดไว้ลูกช้างยัดมาที่เรืองธนาเรืองธนาเข้าซ้ายยิงแล้วก็ติดโอ้โหธีรวิทย์จะลงไปรับไปเหลือเกินครับตีบอลเป็นด้วยจัดมาดูเดียนโอ้โหทุกวันนี้เดียนด้วย โอ้โห สักใจ เมื่อก่อนนี่ไอ้บอลนี่ตื่นครับลนก็ไม่ได้อะไรครับธีรวิทย์กระดกได้ไหมธีรวิทย์ยิงลูกนี้แล้ว หายเลยครับ นี่ก็ไม่ได้อะไรครับธีรวิทย์
กระโดดได้ไหมยิงลูกนี้
หายเลยครับ หนีเป็น6-1ไปแล้วครับเพื่อนไทเกอร์อุ้ยสมราคาทีมเต็ง อ้าวน้องคุยกับพี่ตี้หน่อยเกิดใครว่าคุยกับผมบ้าง ยังไงครับพี่ตี้เกิดชัยครับ ซีซั่นนี้อยู่ทีมไหน ดูครับเป็นประสบการณ์ของทางด้านลูกช้างเลยครับปิดเกมไม่อยู่แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ ขอบคุณนะครับทั้งสองทีมครับมาครับ โอ้น่ารักมากครับ wristband ด้วยนะครับโจ้เดินเก็บ wristband ด้วยยุ้ยเดินเก็บ wristband ยุ้ย